ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็ เหมือนเดิมนะครับนะ LINE Rangers นะครับ แล้วก็ยังทำ beat ไม่เสร็จนะครับใครที่อยากจะฟัง beat ก็ ใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นๆนะ มังงะก็ไม่ได้อ่านนะครับ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยฝนตกนะตอนนี้นะ นี่ฝนก็ ฝนตกแต่ก็แดดออก นะ ก็ฝนตกแล้วก็แดดออกนะครับ วันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับนะฉลอง 7.5 ปี แล้วก็ต้องจัดกันหน่อยนะครับ คลิปที่แล้วเราก็จัดไปแล้วนะ ID ที่ดองไว้นานนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ดี ID มหาเทพเหมือนเดิมนะ ID มหาเทพเหมือนเดิม ID นี้ก็ขายนะครับ <laughs> ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับแล้วก็ขายของเหมือนเดิมนะ <laughs> นะแล้วก็จัดเลย เพื่อให้โลกได้รู้ว่าเราต้องการพลทหารของเรานะ ตัวละคร 7.5 ปีซันลี่ นี่ยิงปืนตุ้มต่ำตุ้มต่ำนะมันคือตัวละครที่สงครามนะ เป็นอาวุธสงครามที่หายากนะครับ เหมือนกับคนคนหนึ่งนะที่ตอนนี้ก็ มีงบไปซื้ออาวุธสงครามนะ อาวุธสงครามนะเอาไว้ยิงประชากรนะ <laughs> นะเราก็ไม่รอช้านะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องคะแนน F นะเหมือนเดิมนะ ต้องล่อมันก่อนไม่งั้น มันไม่ออกนะมันไม่ออกนะ สิ่งที่ได้มามันก็จะเกลือเหมือนเดิมนะ เกลือเหมือนเดิม จัดไปนะ 7.5 ปี 7.5 ปีพร้อมกับความเกลือที่ยิ่งใหญ่ ครั้งที่หนึ่ง ซันลี่ โอ้เจมแวมไพร์เหล็ก โอ้มูน แชปสเปียร์นะแชมสเปียร์ โอ้โหคนนี้ เรือยูนิคอร์นนะยูนิคอร์นโอ้กองเชียร์จบแล้ว พิโก้เทลี <laughs> ซันลี่ มาลาคัสนะมันก็ ก็ดีนะครับก็ดีมากเลยนะครับ ซันลี่มาดิโอ้แม่มดอะไรเนี่ยโอ้โห ป๊อปแชมเปี้ยนโอ้ โคนี่มายากล แดนผู้จัดการผู้เข้มงวดก็รู้สึกว่า ตั้งแต่ตัวนี้มันมีมานี่ครับนะครับมันก็2 ปีมาแล้วนะ แล้วมันก็ออกรัวๆนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันออกรัวแบบนี้นะเป็นตัวละครที่ โคตรเทพนะครับนะตั้งแต่2 ปีก่อน <laughs> คาวบอยเจสสิก้าก็ดีนะครับนะ มันยังไม่จบ ต่อมานะ โอ้ดูอย่างไม่เอา โอ้ เตียวหุยบาว ผู้บัญชาการมูล อะไรเนี่ยพิงโก้ <laughs> เดี๋ยวเจ้าอยากจะเล่นทะเลขนาดนั้นเลยหรือว่าเจ้าอยากเอาเรือดำน้ำไปดุมเฮ้ยเอาเรือดำน้ำไปดำดูปลาดีโม่นี่ไง ไม่ได้ดิ โอ้เรือดำน้ำก็มาอ่างน้ำนะครับนะ <laughs> เทพีอ่างน้ำมือ มันทำไมเป็นแบบนี้ ข้าคนนี้จะไม่ได้แซลลี่จริงหรือ โอ้ no เด็กประถมอะไรเนี่ย โอ้บาร์บีคิวเลยเนี่ย มูลผู้ปิดตาไม่เอา เฮ้ยครั้งสุดท้ายนี่เอาหมด <laughs> รู้สึกว่านะครับรู้สึกว่า ใครที่ได้ตัวดีๆก็คอมเมนต์หน่อยนะครับโดยเฉพาะแซนลี่ช็อตกันนะ ตัวละครที่สงครามนะมหาเทพสงครามนะครับ <laughs> ที่ต้องทำให้ลุงวอดวายนะ <laughs> ก็ GM นะครับนะถ้า GM มาเห็นคลิปนี้ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อยนะก็สงสารเด็กตาดำๆคนนี้หน่อยนะ <laughs> มันไม่ได้นะเฮ้ยสองตัวนี้เราจะเปิดตัวไหนดีเนาะ เราก็ต้องเปิดตัวบนนะครับนะ ถ้าแสงมันต้องมาแน่นอนนะ เราก็ได้อลิติกิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ <laughs> ในเวอร์ชัน7ดาวนะ <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย เล่นกิจกรรมแจกใบเหลืองโอ้เมื่อกี้ก็ใบแดงตอนนี้ก็ใบเหลืองนะครับนะตอนนี้สงสัยล่ะคลิปเราจะติดเหลืองแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ฮิเมะ แม่นางทำไมเจ้าออกง่ายขนาดนี้เนี่ย ข้าไม่ต้องการเลย มันเจ็บปวดยิ่งนัก เหมือนมีอะไรมาจิ้มแทง น้ำตาแทบจะไหลลิน สิ่งที่เราได้มามันก็ มีแต่ตัวดีๆนะครับนะฮิเมะแดนอลิสติกิโอ้ ไม่แล้วก็เบา ไทเกอร์มูนโคนี่โอ้สตีฟ และก็มูนนะครับมามูนดียางนะดูดียาง <laughs> พิงโก้โอ้มูนโอ้บาวโอ้เจน และก็เรือดำน้ำนะครับเรือดำน้ำในเวอร์ชันอ่างน้ำนะ <laughs> โอ้โห โอ้แดนอะไรเนี่ยป๊อปป๊อปป๊อปแป๊บ สงสัยเจสสิก้าของเรา ก็ไม่เท่าไหร่นะครับโคนี่โคนี่แล้วโคนี่โอ้แล้วก็แซนลี่มูนโคนี่โอ้พิโก้ แล้วก็เจม ใครที่ดวงดีก็คอมเมนต์หน่อยนะครับนะใครที่ดวงดีก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ <laughs> สำหรับพี่ก็มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณครับอาริกาโตโกเซมัสึจานา บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ